โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูรอบสองนะครับ สุดยอดเลยนะครับคุณลุงบอก เยี่ยมเลยนะครับ ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมพี่ฮีโร่คนดอย Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้คุณลุงจะพาทำกับดักหนูนะครับทำด้วยไม้ไผ่นะครับ คุณลุงบอกว่าวิธีการทำนี่แบบว่าจำง่ายๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ คุณลุงจะพาทำนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องเราหาลำไม้ไผ่นะครับ ความยาวประมาณ เมตร สามสิบได้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับขนาดนะครับ อันดับแรกเราก็เจาะรูแบบนี้นะครับ ตรงข้ามกันสองด้านเลยนะครับ แต่ว่าด้านนี้มันจะเป็น ยาวๆหน่อยนะครับอีกด้านนึงมันจะเล็กกว่านี้นะครับ ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อต่อไปนะครับ แล้วก็เจาะรูนี้รูเล็กหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี่รูยาวๆหน่อยนะครับอันนี้รูเล็กๆเป็นตัวแทงเข้าไปนะครับ หัวแหลมๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ผ่านะครับ วิธีการผ่าผ่าก็ผ่าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เราก็ดูความแรงนะครับ ทดสอบความแรงนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แรงมาก ไม่เหลือนะพี่น้องข้างบนนะครับ อันนี้เราจะทำลักษณะ หน้าตาแบบว่า คล้ายๆกับมีด ด้ามแหลมๆนะครับ ทำคล้ายกับมีดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เหลาให้มันแหลมๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะแทงเข้าไปในรูนี้นะพี่น้องนี่ครับที่เจาะรูไว้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแรงกระแทกนะครับพี่น้องอันนี้ ที่เราผ่าไว้นะครับ อันนี้ชิ้นส่วนแรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนต่อไปนะครับ อันนี้คุณลุงลองแทงดูนะครับ ให้มันตรงกับรูข้างล่างนะครับแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ที่เราเหลาให้มันแหลมๆนี่คือเราแทงเข้าไปในเราแทงเข้าไปในดินนะครับแล้วก็ตอกเข้าไปให้มันอยู่นะครับมันล็อกเป็นตัวล็อก นี่ครับ แหลมๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัววิ่งอย่างนี้นะครับ โอเค ชิ้นส่วนต่อไปนะครับพี่น้อง แบบนี้ไม่งงนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปมันจะเป็น ลักษณะหน้าตาแบบ แหลมๆนะครับ แบนๆหน่อยนะครับ นี่นะครับลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ความหนาก็ให้แบบว่า พอดีนะครับ มันจะเป็นตัวดึงนะครับอันนี้ครับ ตอนต่อไปเราทำตอบนะครับ ตอบแทนเชือกนะครับพี่น้องเราก็หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับ คล้ายๆกับหมุนตอบนะครับเราใช้ตอบ แล้วก็วิธีการต่อไปเราก็หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนแล้วก็ตอกเข้าไป แบบนี้นะครับมันจะเป็น ตะขอนะครับ แล้วก็มัดให้มันแน่นๆนะครับ หมุนให้มันแน่นๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดไว้อย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ดึงให้มันแน่นๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็จะมา เกาะไว้ตรงนี้นะครับ ตรงไม้ไผ่นะครับปลายไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนต่อไปนะครับ พี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าลิ้นนะครับ ตัวเหยียบนะครับ เวลาหนูมาเหยียบนะครับ มันจะเป็นกับดักฟ้าผ่านะครับ ความยาวก็ให้มันเท่ากับ กระบอกไม้ไผ่ลำนี้นะครับให้มันความยาวให้มันพอดีกันนะครับ กับอันนี้นะครับแล้วก็ต้องวัดให้มันพอดีอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดค่อยตัดนะครับ โอเคเราไปดูด้วยกันนะครับ แบนๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ คิดว่าพอดีแล้วก็ตัดนะครับ ตัดทิ้งไปเลย แบนๆบางๆอย่างนี้นะครับ ความหนาพอดีพอดีนะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยว ก็ผมเอ่อเดี๋ยวก็ผมจะให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับคุณลุงจะประกอบให้ดูใหม่รอบนึงนะครับแบบชัดๆเลยนะครับ โอเค
Kati nyam. Achila.
คุณลุงจะประกอบให้ดูนะครับ ชิ้นส่วนแรกจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยพี่น้องครับ แหลมๆนี้นะครับ อันนี้แหลมๆนี่จะแทงเข้าไปในดินนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะครับ ความยาวก็พอดีพอดีนะครับ เป็นตัวดึงครับอันนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตอบนะครับแผ่นเชือกนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับหมุนไว้อย่างนี้นะครับ หมุนแบบนี้นะครับ ลักษณะหน้าตาแบบนี้อันต่อไปก็จะเป็นลิ้นนี่นะครับ ความยาวก็ให้มัน ได้กับอันนี้นะครับพอดีนะครับ มาวัดให้มันพอดีครับ เดี๋ยวเราจะประกอบด้วยกันนะครับโอเค คุณลุงพาทำนะครับ การประกอบเราก็แทงเข้าไปนะครับในรูนี้นะครับที่เราคว้าไว้นะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ข้างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องเดี๋ยวผมให้ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ดูเล็กหน่อยนะครับให้มันพอดีฟิตๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยววิธีการต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่ตอบนี้นะครับ ถ้ามีเชือกก็ใช้เชือกก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ อันนี้เราใช้แนวธรรมชาตินะครับ วิธีการต่อไปเราก็แทงปลายนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับ ให้มันอยู่นะครับ แบบนี้เลยนี่เป็นตัวดึงนะพี่น้อง นี่ครับดึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีการต่อไปแล้วก็ลิ้นนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในไม้ไผ่นะครับ ในลำไม้ไผ่นะครับ นี่ครับมันจะเป็นตัวดึงอย่างนี้นะครับ ความแรงนี่สุดยอดเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่ลิ้นเข้าไปครับ แบบนี้นะพี่น้องครับ ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูรอบหนึ่งนะพี่น้องครับ สมมติว่าหนูมาเหยียบนะครับ โคตรแรงเลยพี่น้อง แรงมากเลยนะครับ อันนี้คุณลุงพาทำสามอันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้ด้วยกันนะครับ คุณลุงจะสาธิตให้ดูนะครับ คุณลุงจะสาธิตให้ดูนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องวิธีการใช้นะครับ ไปดูอันต่อไปนะครับพี่น้อง แล้วก็ดึงแล้วก็ หมุนไม้ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า เขาจะเรียกว่าลิ้นนะครับ ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ละอันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สามอันนี้เราใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบห้านาทีนะพี่น้อง แต่ละอันนี่ก็ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนิดๆนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำนะครับถ้าเราทำไวนะครับ แล้วแต่คนนะครับทำไวทำช้านะครับ เดี๋ยวก็ผมจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ละอันนะครับ จะให้คุณลุงใส่ คล้ายกับหนูเข้าไปนะครับ นะครับลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับกับดักฟ้าผ่านะครับ ใช้แนวธรรมชาตินะครับพี่น้องไม้ไผ่ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวความแรงนี่เดี๋ยวก็ผมจะให้คุณลุงสาธิตให้ดูนะครับ พี่น้อง อืม โอ้โหโคตรแรงเลยนะครับ
ที่การที่จะ
โอ้โหแรงกว่าพี่น้องอันนี้นะครับ ไม่ธรรมดาพี่น้อง
กัน
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูรอบสองนะครับ สุดยอดเลยนะครับคุณลุงบอก เยี่ยมเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไปดักหนูด้วยกันนะครับ คิดว่าน่าจะได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเราไปดูด้วยกันนะครับ ดักแถวๆนี้นะพี่น้อง มีรอยหนูนะครับ รอยหนูแบบนี้นะพี่น้องครับ ชัดเจนนะครับ
你说你说呢？我呀。
อืม ต่อต่อไปนะพี่น้อง แล้วก็ใส่เหยื่อ เม็ดข้าวโพดนะครับใส่เข้าไปในช่อง ลิ้นนะครับ ถ้าหนูมาเหยียบก็เรียบร้อยนะครับ โดนกับดักฟ้าผ่านะครับ
ที่เราก็จะใส่
เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ ลุงบอกว่าแถวๆนี้นะครับมีรอยหนูนะครับ ใส่เหยื่อเข้าไปนะครับเม็ดข้าวโพดนะครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับพี่น้องเราไปดูอันต่อไปนะครับ อันที่สามนะครับคุณลุงบอกอันนี้น่าจะแถวๆนี้นะครับ เดาไว้แถวนี้นะครับรอยหนูนะครับ โอเคพี่น้องเป็นอันเรียบร้อยนะครับสามอันนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสองทุ่มเรามาดูอีกทีนะครับ ยังไงรอลุ้นด้วยกันนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ตอนนี้เราจะไปดู กับดักหนูแล้วนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่าๆนิดๆนะครับ โอเคลุย โอเคนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ โอ้พี่น้อง ไม่เหลือนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ สุดยอดนะครับแบบนี้เลยครับ ไม่ธรรมดาพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับอันที่สองนะครับ อันต่อไปนะครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะครับ โอ้โหไม่อยู่กับที่พี่น้องมันดิ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนะพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับ อันต่อไปนะครับพี่น้อง <laughs> ผมผิดครับ ตื่นเต้นนะครับพี่น้อง พี่น้องครับเราไปดูอันต่อไปนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ โอ้โหพี่น้อง เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งอันนะครับ ตัวที่สามนะครับอ๋อตัวนี้ตัวเล็กนะครับ โอ้โห แบบนี้เลยนะพี่น้อง ไม่ธรรมดาพี่น้อง ได้สามตัวนะครับสามอันนะครับ เยี่ยมไปเลยนี่นะครับ เต็มเต็มนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ สรุปนะครับในสามตัวนะครับสามอันนะครับ ได้ผลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับยังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ